你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起去学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนทบทวนบทที่ 7 นะคะ 复习第七课韵母ทบทวนตามเหล่าชื่อนะคะเด็กๆ อา พูดตามเหล่าชื่อนะเด็กๆ อา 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 โอ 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 เอ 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 ยี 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 อู อู ยู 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 生词ทบทวนคำศัพท์นะคะเด็กๆ มา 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 我我我很很很好好好很好很好很好谢谢谢谢谢谢也也也真棒ทบทวนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ตอนนี้เรามาฝึกสนทนา เปิดหนังสือหน้าที่ 41 ค่ะ41页41 นะคะ41页อันนี้นะคะเด็กๆ มาอ่านตาม老师นะคะ你好吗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 แปลว่าคุณสบายดีไหม อ่านตาม老师รอบนึงนะ你好吗真棒อ่านตาม老师นะเด็กๆ我很好谢谢我很好谢谢我很好谢谢แปลว่าฉันสบายดีมาก ขอบคุณ ทั้งหมดอ่านตาม老师รอบนึงนะ你好吗我很好谢谢真棒อ่านตาม老师ค่ะเด็กๆ你好吗你好吗你好吗แปลว่าคุณสบายดีไหม อ่านตาม老师นะ我也很好谢谢我也很好谢谢我也很好谢谢แปลว่าฉันก็สบายดีมาก ขอบคุณ ทั้งหมดอ่านตาม老师รอบนึงนะ你好吗我也很好谢谢真棒活动เรามาเล่นกิจกรรมกันนะคะ โอเค ที่นี่เด็กๆมา เรามาดูนะ เรามีเห็นมีสี่บทสนมีสี่สนทนานะคะ ทั้งหมดอ่านตาม老师ก่อน老师好老师好แปลว่า สวัสดีคุณครู อันนี้นะเด็กๆ同学们好同学们好แปลว่า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนนักเรียน อันนี้อ่านตาม老师นะ老爷爷好老爷爷好แปลว่า คุณปู่สวัสดี อ่านตาม老师นะ奶奶好奶奶好คุณย่า สวัสดีไม่งั้นก็แปลว่า สวัสดีคุณย่า โอเค ทั้งหมดอันนี้แปลอีกทีนะ老师สวัสดีคุณครู สวัสดีเพื่อนเพื่อนห้องเรียน สวัสดีคุณปู่ สวัสดีคุณย่า จะมีสี่อันกิจกรรมอันนี้นะคะ เด็กๆเรามาเล่นกัน เด็กๆดูนะ อันนี้คุณปู่ไม่ใช่คุณปู่คุณย่า คุณย่าเขาพูดว่า小朋友你好小朋友你好คุณย่าเขาพูดว่า สวัสดี เด็กๆสวัสดีเด็กๆ งั้นเด็กๆก็ต้องพูดว่าอะไรนะเด็กๆต้องพูดว่า สวัสดีคุณย่า ใช่ไหมสวัสดีคุณย่า งั้นก็อยู่นี่นะคะ ลูกโป่งสีชมพู อยู่ลูกโป่งสีชมพูนะคะ นี่แล้วก็เด็กๆจะพูดว่า奶奶好奶奶好สวัสดีคุณย่า เก่งมาก เข้าใจยังเด็กๆ โอเค เด็กๆเรามาดูที่นี่นะคะ ที่นี่ คุณครูเขาจะพูดว่า同学们好同学们好สวัสดีเพื่อนเพื่อนห้องเรียน แล้วก็เด็กๆเขาจะตอบว่า老师好老师好 สวัสดีคุณครู โอเค เด็กๆมาจำได้ไหม老师好老师好ใช้ไปแล้วนะคะ ใช่ไหม老师好ใช้ไปแล้ว同学们好ใช้ไปแล้ว奶奶好ใช้ไปแล้ว งั้นเหลือลูกบอลไหนคะเด็กๆ ลูกบอลสีม่วงอันนี้老爷爷好สวัสดีคุณปู่ เด็กๆเรามาดูว่า สวัสดีคุณปู่ใช้ยังไงนะ ที่นี่ค่ะ ที่นี่นะคะ เขาจะพูดว่า老爷爷好老爷爷好หรือว่า你好你好โอเคเขาจะพูดแบบนี้นะคะ老爷爷好你好โอเค เด็กๆเข้าใจนะคะ真棒นี่เป็นกิจกรรมบทสนทนา真棒โอเค ที่นี่นะ อ่านตาม老师รอบหนึ่งนะคะ老师好同学们好老爷爷好奶奶好真棒เด็กๆ ตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่ 43 นะคะ หน้าที่ 43 辨别声调ฝึกแยกเสียงนะคะเด็กๆ โอเค มาอ่านตาม老师ค่ะ เด็กๆ อ่านตาม老师อ่านตาม老师พูดเสียงดังๆนะคะ一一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 อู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 ป้าป๋าป๋าป้าป้าป๋าป๋าป้ามาหมาหมามามาหมาหมามาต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 ีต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 ีทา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 นี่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 女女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 好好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 哥哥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 真棒เก่งมาก学笔画เด็กๆ ตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่ 44 นะคะ เราจะมาฝึกเขียนลำดับขีดค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเขียนถึงลำดับที่2ใช่ไหมวันนี้เราต้องเขียนลำดับที่3กับลำดับที่4นะคะเด็กๆคำนี้อ่านว่าอันนี้อยู่ในลำดับที่3นะ คำนี้อ่านว่าใจ ใจ ใจเจียนเดี๋ยวเด็กๆเรามาเขียนคำว่าใจเจียนลาก่อนนะคะใจโอเคเด็กๆมาเขียนพร้อมๆเราเลยขีดที่1ชื่อว่าหอง หอง ขีดที่2ชื่อว่าชู่ ชู่ ขีดที่3ชื่อว่าเหิงเจ๋อโก เหิงเจ๋อโก ขีดที่4ชื่อว่าชู่ ชู่ขีดที่5ชื่อว่าเหิง เหิง ขีดที่6ชื่อว่าเหิง เหิงเจินปังคำว่าใจเขียนเสร็จแล้วนะคะ เรามาเขียนอีกรอบนึงนะคะเด็กๆมาเขียน老师ตาม老师ค่ะเหิงชู่เหิงเจ๋อโก ชู่เหิงเหิงเจินปัง เรามาเขียนคำว่าเจียนค่ะเด็กๆเจียนใจเจียนคำว่าเจียนลาก่อนนะคะมาเขียนพร้อมๆเราชื่อขีดที่1ชื่อว่าชู่ ชู่ขีดที่2ชื่อว่าเหิงเจ๋อ เหิงเจ๋อ ขีดที่3ชื่อว่าเพีย เพีย ขีดที่4ชื่อว่าชู่วานโก ชู่วานโก เจินปังคำว่าเจียนเขียนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆมาเขียนอีกรอบตามเหล่าชื่อนะ 竖横折撇竖弯钩真棒作业เด็กๆเราจะสั่งการบ้านไว้นะคะเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่26 26นะคะ หน้าที่26อันนี้ทำยังไงนะเด็กๆเปิดยางหน้าที่26ค่ะอันนี้คือดูรูปภาพแล้วก็เขียนพินยินนะอย่างเช่นรูปนี้จะเป็น1ใช่ไหมจะเขียนพินยินว่ายี ยีเด็กๆสามารถเปิดหนังสือไปดูได้นะคะแล้วก็เขียนลงไปนะคะเด็กๆอันนี้เป็นการบ้านนะคะ เขียนการบ้านเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งถ่ายรูปเขียนชื่อเป็นชื่อเล่นแล้วก็ส่งให้เราชื่อให้คะแนนนะคะเด็กๆวันนี้เรียนถึงนี้นะคะเจอกันครั้งหน้าค่ะ再见。